นี่ก็ตำไม่หยุด นี่ก็ใส่ไม่ยั้ง
บิดไปทางซ้าย บิดไปทางขวา
เหล่าอินฟูมากันเยอะจัง งานนี้ปังมากพูดเลย นี่คืองานอร่อยยกนิ้ว X เพจระยองระยอง งานที่รวมของกินสุดฟิน ให้คนได้กินกันฉ่ำเลย
ยกยกยกใครไม่ยกงานนี้ไม่ยก คนนี้เขาก็ยก ส่วนนี้ก็คือแม่ยก ยกยกยก ยกไปทางซ้าย ยกไปทางขวาของกินละลานตาที่ระยองอร่อยยกนิ้ว พี่หนอทอดมันกุ้งที่โมชาสดชื่นกุ้งทางหน้าระยองข้าวหมูกรอบ by เชฟเดย์อัมพลักปลาตำยำเป็ดเป็ดฉันง่วงมากหมูกรอบราดน้ำปลาอะตอมข้าวหน้ามันปู ตัวทางบะหมี่เกี๊ยวบุษบาชาไทยมานีมีบาครัวคลับเซอร์ซาซิมิปลาไทยเอบาคาโซคูกาเฟ่คนมองโบราณญี่ปุ่นร้านยำกุ้งซีพีอันระยอง พิซซ่านาปลีปลาจีนร้านซีสุกยำปลาดุกฟูหมูปิ้งน้ำจิ้มแจ่วบ้านครูบียูรักอา บารมีหอยส้มตำที่แม่ค้าปักจับสักแมง ทั้งตัวกระตุ่มซี่โครงหมูบาร์บีคิว เพื่อขี้มาชากแงวฮัมเบอร์สเต็กเฮาส์
บารมีหอยเขาเปิดตัวเมนูใหม่ด้วย เกี๊ยวกุ้งลาวา กุ้งเด้งๆ ชีสเยิ้มๆ แบบนี้เลยทุกคน แมงกระพรุนสุดฮิตก็มาแบบตัวใหญ่มาก แม่ค้าคือแบบโคตรเป็นกันเองเลย ชอบนางมาก ไดฟูกุ ร้านนี้ก็แบบให้เยอะนะ เบอร์เกอร์ซี่โครงเนี่ยเขาก็จัดเต็มมากเลยมาเป็น food truck เลย งานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กันยายน 2568 ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง แวะมากันนะ
นี่เป็นแมงกะพรุนปีกนางฟ้านะคะตอนนี้หาทานยากด้วยนะคะ
ยกยกยกใครไม่ยกงานนี้ไม่ยกยกคนนี้เขาก็ยก ส่วนนี้ก็คือแม่ยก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 ไปทางซ้าย ยกไปทางขวาของกินละลานตาที่ระยองอร่อยยกนิ้ว อร่อยยกนิ้ว
โอ้จำได้ด้วย ขอบคุณครับ